อันนี้คือผัดเปรี้ยวหวานด้วยนะคะ หมูนะคะ มีมะเขือนิดนึงมะเขือเทศด้วยค่ะใส่หมู ผัดใส่กระเทียม มีพริกสดด้วยนะคะ อันนี้อร่อยแน่นอนค่ะ ไม่ ใส่เลยค่ะ คนถ่ายวิดีโอก็ง่วงงักค่ะ อันนี้ต้องอร่อยนะคะแล้วเราก็ปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้เดี๋ยวเอาขึ้นนะคะ แซ่บเลยค่ะ ผัดหมู นี่นะคะ อร่อยแน่นอน รับรองฝีมือได้นะคะก็ต้องปิดฝานะคะเพื่อให้มันกลมกล่อมนะคะ เวลาเราผัดปิดฝาไว้ นะคะ โอ้ยจวกจวกเลยค่ะ คือ เดี๋ยวเราฝึกไว้เผื่อว่าเปิด ร้านอาหารที่คอนโดนะคะ จวกจวกเลยค่ะรสชาติ เป็นอะไรที่แบบอร่อยมากค่ะ ไม่เชื่อนะคะ เนี่ยก็นักมาตักหลายรอบได้นะคะ เพราะ คนที่บ้านจะกินว่ากินไม่หมดทำไงจุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สามารถมาตัก8รอบก็ได้ค่ะ จวกจวกเลยค่ะ